ครับสวัสดีพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับวันนี้วันที่ 9 มีนาคม 2566 โรงกลึงสันติการช่างโคกหินตั้งต้องแทรกเตอร์อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมา เบอร์โทรศัพท์ 0831294255 0802013156 วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดลพบุรีนะครับวันนี้เรามานำส่ง คุณพี่นิพาเพ็ญ บุญเปลี่ยนนะครับอยู่ตำบลท่าหลวงอำเภอท่าหลวงจังหวัดลพบุรี ครับผมวันนี้ เรามาจัดส่งเจ้า Predator ตัวนี้เป็น Superfast นะครับ โมเดล FTR 2272 XT ครับผม คุณนิพาเพ็ญนะครับใส่กับตัว New Holland ครับ6610ครับ ตัวนี้เราประกอบ ให้ลูกค้าพร้อมใช้งานนะครับ โรตารี่ฟาร์มเทค เรามีรับประกันให้1 ปีนะครับผม ทั้งเรื่องอะไหล่และบริการนะครับ ลูกค้าสามารถจะโทรติดต่อสอบถามเรื่องอะไหล่และบริการได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่เราติดไว้ให้ที่ตัวโรตารี่ได้เลยนะครับ น้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันเกียร์น้ำมันโซ่จระบีต่างๆนะครับเราตรวจเช็คให้ลูกค้าเรียบร้อยพร้อมใช้งาน หัวอัดจระบีตัวนี้เราก็ทำการเพิ่มให้ลูกค้าไปนะครับให้ลูกค้าใช้งานได้สะดวก ครับโรตารี่ฟาร์มเทคนะครับออกแบบได้สวยงามแข็งแรง ครับใช้วัสดุ คุณภาพสูงในการผลิต ครับผม ทั้งตัวใบนะครับ ทั้งตัวใบนี้ก็เหล็ก หนาพิเศษนะครับ ทนต่อทุกสภาวะดินครับ ตัวนี้ ลูกค้า ติดต่อไปทางตัวแทนจำหน่ายนะครับก็ ดู YouTube เหมือนกันนะครับลูกค้าดู YouTube เหมือนกัน ใช้มาหลายตัวครับผม เราประกอบให้ลูกค้าเรียบร้อย ครับลูกค้าท่านใดสนใจโรตารี่ฟาร์มเทคนะครับติดต่อได้ที่โรงกลึงสันติการช่างอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมา หรือโคกหินตั้งต้องแทรกเตอร์นะครับถ้าลูกค้าอยู่แถวบัวใหญ่ก็จะรู้จักนะครับโคกหินตั้งต้องแทรกเตอร์ทางไปบ้านเสมา ครับผม ครับลูกค้าท่านใดมีโรตารี่เก่านะครับอยากตี turn นะครับทางร้านเราก็รับนะครับผม โทรสอบถามกันได้นะครับโทรคุยกันได้ ครับผม ตัวบังโคลนก็เป็นเหล็กอย่างดีนะครับหนาพิเศษ ครับ นะครับสุดท้ายก็ ฝากด้วยนะครับผมลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจโรตารี่ฟาร์มเทคนะครับสามารถติดตามได้ที่ทาง Facebook นะครับโรงกลึงสันติการช่าง แล้วก็อีก Facebook หนึ่งนะครับโคกหินตั้งแทรกเตอร์กนกพันธ์นะครับ โทรมาสอบถามได้นะครับผม วันนี้ขอบคุณนะครับ คุณพี่นิพาเพ็ญบุญเปลี่ยนนะครับ ที่จังหวัดลพบุรีนะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ